ฉันขอพูดได้ไหม น้องมีเก้ามาก
ปิดเทอมเราไปเที่ยวทะเลกันดีไหมวะ
อุ้ย น้องแอลมอนหล่อจังเลยค่ะ
จะพูดไปแล้วเปิดเรื่องเมื่อกี้
โกสองหล่อจังเลยค่ะ โกหนึ่งก็น่ารัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนปานค่ะ
ป๊อปค่ะ
กับรายการมโนแจม
มโนแจม ค่ะวันนี้เราก็เลยจะมากับการ React Official Pilot จริงๆต้องบอกว่าห่างหายไปนานอยู่เหมือนกันนะ
ใช
กับอะไรแบ่ บนี้เพราะว่าแบบใช้คำว่าระหว่างก่อนหน้านี้เราก็มัวแต่แบบติดตามข่าวสารเรื่องนิยมนิยายมาเล่านู่นนั่นนี่กันรอบนี้เรากลับมากับการแบบ
ถูกต้อง อืม มี book ใช่มี
react Series อีกครั้ง
Book to Series จริงๆ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ อี พี ที่แล้วเนาะเราก็มี recap เรื่อง
อืม
Book to Series จาก เอ ว าย ไปแล้วหก
ใช่
เรื่องด้วยกันเนาะ
ใช่ก็คือจะมีสองรายการของสองเรื่องนี้อ่ยู่ด้วยเหมือนกันแต่ตอนนั้นเราจะพูดถึงแค่แบบนิยายเนาะอาจจะแบบยังไม่ได้แบบมานั่งดูแบบเฮ้ยเห็นหน้าค่าตาตัวละครแสดงเป็นยังไงบรรยากาศในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช ถูกต้อง ใช่แล้ว ใช
รอบนี้เราก็เลยจะแบบ
่
มา react ตัว pilot กันเลย
ในครั้งนี้นะ เรามีด้วยกันทั้งหมด สอง เรื่องด้วยกันนะจ๊ะซึ่ง
ใช่ที่เป็นกับ GMMTV เนาะ
ใช่แล้วแล้วก็จริงๆต้องบอกก่อนว่ายังมีอีกหลายเรื่องแต่ว่าเออยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการนะ ก็อยากให้ทุกคนอะรอติดตามกันไว้ให้ดี
ใช่
รอติดตามก่อนขอฝากให้นักอ่านทุกคนลองติดตามด้วยนะคะ
ติดตาม
ส่วนวันนี้เราจะมา reaction pilot สองเรื่องด้วยกัน
เรื่องที่เรื่องจิรภัทรจะเป็นเด็กดีนะคะหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษเขาคือ Good Boy Series เนาะอืม
ชื่อแบบน่ารักมากมุบมิบมากเลยอะเธอ
มันก็มันแบบตอนแรกเห็นความว่า Good Boy คิดถึงอย่างอื่น <laughs> แต่ว่า
เออ
ก็เป็น Good Boy Series นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยกับ
เป็นกู๊ดบอยนะคะ
Pilot Teaser นะ
ได้จ้ะ
ไม่มีใครรู้จักคำว่าโดดเดี่ยว ได้ดีกว่าผมหรอก
ว้าย อุ้ยตาย
พ่อตาย
หน้าคุ้นๆนะ
อุ้ยตาย
ครอบครัวย้ายไปต่างประเทศ ไม่มีคนรัก ไม่มีสัตว์เลี้ยง
เศร้าจังวะ
ไม่มีอะไรผูกพัน
เออมันเป็นคำมัน
เสียงก็เศร้า
ถ้าตายไป
จริง
ก็คงไม่มีอะไรน่าเสียดาย
บรรยากาศดูเศร้าไปหมด
ไม่
แค่บอกว่าถ้าตาย
เขาชนแล้วหนีไปเนี่ยอ๋อไม่หนียังอยู่
ไม่ได้อยากตายจริงๆสักหน่อย
ฉันชอบประโยคนี้มากเลยอะ
นั่นมัน
ที่บอกว่าอยากตายแต่ไม่ได้อยากตาย
เออแต่ไม่ได้อยากแต่เอ้ย
ไอ้ประธานนักเรียนนี่
รุดสามสิบ birthday
เอ้ยคุณรุด
มันเกิดปะ
คุณ คุณรุดเดียวที่นึกถึง
คนละรุดกัน
เนื้อคู่ประตูถัดไป
โลกหลังความตาย
โอ้ย
เป็นแบบนี้เองเหรอ
โอ้โห
ตกใจอะไรเนี่ย
อ๋อควายยอนว้าย
มานอนหลังโรงเรียนแบบเนี้ยเดี๋ยวงูก็ฉกเอาหรอก
พ่อหนุ่มหน้ามน
ฮะ หลังโรงเรียนเหรอ
คุณพี่งูจะมาจากไหนดิฉันถามก่อน
วันจันทร์ที่ สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
มันเป็นพื้นหญ้ามั้งต้นมงต้นไม้
ฮะสองห้าห้าสาม
หมูย้อนมาหลายปีอยู่นะเป็นสิบ
กิตี้
สิบห้าปีปะ
อืม
ต่อไปก็ไทเลอร์
จิรพัฒน์ก่อนดิ
เฮ้ย
นายหนีแถวซ้ายมอ
นายหนีแถวซ้ายมอ
แต่เทอมที่แล้วพี่จิไม่เคยมาทันเข้าแถวเลยนะครับ
ทำไม
โอ้ยไทเลอร์
เทอมที่แล้วเราเป็นไง
น้องน่ารักจัง
แค่ผมเหมือนนั่งข้างหินพูดกับกำแพงยิ้มให้ผนังแล้วก็เหมือนมีเพื่อนเป็นรูปปั้น
ตอนนี้คือตาพร่ามากค่ะว่าแบบ
นี่มี
โอ้ย
เทอม
ชีวิต
น่ารัก
ที่แล้วกับเทอมเนี้ย
จริงปะเนี่ย
นะ
มันจะไม่เหมือนกันแล้ว
เมื่อกี้หมายความว่าไงอะ
ที่บอกว่าไม่เหมือนเดิม
อะไรไม่เหมือนเดิมหรอจิ
แค่ไม่อยากตายคนเดียวอย่างโดดเดี่ยวตอนอายุสามสิบอะ
โดดเดี่ยวด้วย
ใครเขาพูดเรื่องความตายกันโลก อุ๊ยเธอเธอ
ย้อนมาเป็นนักวอลเลย์
นี่ฟื้นแบบนี้ไม่ต้องพาไปส่งโรงพยาบาลหรอครับครู
เธอแรงเยอะมากนะคะ
อติวิทย์เขาแค่หลับไปน่ะ
อ๋อชื่ออาติริส อ๋อ
ครูห้องพยาบาลบอกว่านายต้องพักผ่อน
น่าจะนอน happy จริง
จริงๆจริงๆแอบมา
เยอะๆนะพักผ่อน ก็เมื่อกี้นายหลับสนิทจนเหมือนสลบซะขนาดนั้นอะ
หาที่นอนใช่ไหมล่ะ
หาเวลาพักผ่อนบ้าง
อืม
เป็นห่วงเป็นใย
ท่านประธานมาเล่นด้วยกันไหมครับเชี่ย
อ๋อที่ติดตรงเสื้อคือ feel ประธานปะก็เลยมีที่มันเป็นสีทองทอง
อ่ะใช่ใช่เหมือนแบบเป็นอาร์มตรงเอ้ยตรง
พี่จีโดดตามมา
ตรง
ตรง
เลยครับ
หน้าอกอืมเห็นสีทองทอง
นี้เนาะตรงหน้าอกเออ ประธานนักเรียน
โดดเรียนเหรอ
คนที่เป็นแกนนำคือประธานนักเรียนครับ
ตั้งแต่เปิดเทอมมา นายดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
โอ้น้องมิกถนัดซ้ายเหรอนี่
อ๋อเขามีอาร์มที่แขนด้วยใช่ไหม
ในทางที่ดีหรือว่าไม่ดีอะ
ถ้าผ่านเส้นชัยนี้ไปอ่ะ ไม่ได้เป็นแค่เพื่อนแล้วนะ
ไว้
เริ่มเลยเหรอ
ฉันขอพูดได้ไหม น้องมีขาวมาก จริงน้องมีขาวมากค่ะ
เป็นแบบเนี้ย ดีที่สุดเลย
พี่ค่อนข้างตาพร่าเลยนะ
ว่าไงนะ
ไม่เธอก็เสื้อสีดำด้วยปะ
ก็ที่นายเคยถามไง ว่าที่นายเป็นอยู่ตอนเนี้ย
ไม่เธอแต่ขนาดแบบใส่เสื้อนักเรียนอย่างเงี้ยคือแบบ
มันดีขึ้น หรือว่า
โอ
แล้วเมื่อ
แย่ลง
โม
กี้แบบ ใครนะ
เออขาว
จริงข่าวมากพี่จีกับน้องไทเลอร์คือข่าวมากค่ะ
จิรพัฒน์เวอร์ชันเนี้ย ดีที่สุดเลย
เพราะเทอมเนี้ย จิรภัทรจะเป็นเด็กดีไง
โอโมจริง
ไปแล้ว
ห้องสมุดปะเนี่ย
นี่ไงดูแจ่มใสไหมอืม
ก็จะห้องสมุดปะส่วนหนังสือเรียนฟิลวิทยาศาสตร์ใด
เอออะไรแบบนั้นโอ้ยน่ารักจัง
โอ๊ยไม่ได้ จะไม่ปล่อยให้มันจบแบบเดิมละ
นี่นาย
ๆเก่งเก่งเก่ง
เธอ ขนลุกเล็กน้อยณจังหวะที่บอกว่าจะไม่จะไม่ปล่อยให้มันจบแบบเดิมแล้วเอ๊ะแสดงว่า
ไม่ในฐานะคนที่ดูเนื้อเรื่องแล้วก็เข้าใจไงแต่ในฐานะคนที่แบบว่า
เออ เอ๊ะยังไง
ยังไม่รู้เนื้อเรื่องก็อาจจะรู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้มันแบบ clickbait ป่ะ <laughs> feel แบบว่าทิ้งไว้
เออจริง
ให้รู้สึกสงสัย
ให้ไปติดตามแต่มีสองข้อ
ใช่ อืม
ข้อหนึ่ง น้องมิกเขามา <laughs> มิกขาวมากข้อที่สองน้องมิกหน้าเหมือนพี่วินมากค่ะ
ก็นึกว่าจะพูดอะไรให้ดูมิกดี ถูกน้องมิกหน้าเหมือนพี่วินมากจริง
น้องมิกเหมือนพี่วินมากจริงๆค่ะ
อืมยิ่งผมทรงนี้ยิ่งเหมือนเหมือนน้องวินมาก
จริงค่ะ ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะว่าพี่วินก็เคยผ่านผลงานกับของเรามาก่อนเช่นกันเนาะก็ ดำเนินรอยตามคุณพี่ค่ะ
<laughs> จริงๆต้องบอกว่าน้องลุกก็คือแสดงแบบว่าหมายถึงว่าน้องก็เป็นประธานนักเรียนแบบดูเป็นเหมาะกับบทประธานนักเรียนมากนะ
เออเออดูดูดูเหมาะดูดูเข้ากับดูเข้ากับ
อืม ใช
น้องน้อง่น้องดีอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเรื่องนี้เขาแบบว่าได้แบบลุกมิกมาเป็นตัวละครหลักคือเป็นตัวดำเนินเรื่องหลัก่แต่ว่าก็จะมีคุณ
แล้ว ใช่ ใช คุณเตและคุณนิวค่ะ
ใช่ ที่มาเป็นตัวละครในช่วงวัยสามสิบ
ใช่ในช่วงที่เขาแบบเติบโตขึ้นไปแล้ว
อ๋อและอีกอย่างที่อยากจะบอกคือน้องมิกเหมือนนิวมาก
จริงเออเออเออจริงจริงโซแบบมันมันได้อะมันได้อะทุกคน
ใช่ คือน้องมิกก็เหมือนน้องมิกเหมือนนิวมากสักทรงแบบทรงใกล้กันเหมือนแบบมิกโตขึ้นจะสามารถเป็นนิวในเรื่องนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือดูดูใก้ล้แบบดูใกล้กันมากแล้วคือต้องบอกว่า
ได
แคทดีแล้วเนี่ยมาทรงแบบนี้อืม
จริงจริงเราเรารู้สึกโอเคเลยนะแล้วก็แอบเสียดายเราไม่ได้เห็นคุณเตตะวันแบบภาพเคลื่อนไหว มาเป็นแค่ภาพนิ่งขึ้นบิลบอร์ดนะคะ
นี่ว่าเดี๋ยว
Happy Birthday คุณรุตค่ะ
นี่ว่าเดี๋ยวน่าจะต้องมีอยู่ในตัวเรื่องหลักแหละเพราะว่าน่าจะต้องมีบทเขาเหมือนกันถ้าใครอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยมันจะลงลึกอะไรตรงไหนอยากจะให้ไปดูคลิปก่อน <laughs> เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เราแบบมีเล่าไว้แบบ
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ ว่ามันเป็นเรื่องประมาณไหนยังไงเพื่อแบบเอ๊ะทุกคนอาจจะแบบ
ใช่ ค่อนข้างละเอียดกว่าในคลิปนี้
ถูกต้องเผื่อทุกคนจะได้แบบเฮ้ยอะไรยังไงอ่ะแล้วก็ที่สำคัญถ้าอยากรู้เรื่องราวทั้งหมด
อืม
ไปซื้อหนังสือมาอ่านค่ะ <laughs> เรื่องต่อไป
เพื่อนก็สำคัญ
เพื่อนก็สำคัญเช่นกันค่ะเพื่อนเยอะด้วยเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะกับเรื่อง
<laughs>
ต้นส้มมันอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยชื่อแบบว่าชื่อยาวมากกับชื่อภาษาอังกฤษคือ When Orange Fall นั่นเองไปดูกันเลยจ้า
เริ่ม
เธอแต่ฉันน่ะชอบมากเลยอะ
แค่ตอนนี้ก็เริ่มชอบเลยเหรอ
ชอบฉันชอบแบบ mood and tone สีใดเอยมันแบบ
แต่นี่ชอบสกอร์การเล่าเรื่องกับเสียงประกอบอะแบบ
มึงใครวะ
เพื่อนๆคะ
sound ประกอบแล้วก็แบบข้อความ
วันนี้มีนักเรียนใหม่มานะคะ
โอ้มันโอ๊ย
โห
สวัสดีครับผมชื่อคณินสิริธารา
ขาวอีกแล้ว
ชื่อเล่นชื่อโกครับ
โหลุงนี้อัลมอนด์หล่อมาก
เฮีย มันไม่ได้มีโกเดียวแล้วว่ะมันหลอกกับมึงอีกว่ะ
อุ๊ยตายแล้ว อุ๊ย
ไอ้โก
สบประมาทเรื่องนี้ไม่ได้นะคะ
ในโรงเรียนเขาให้กินขนมได้ด้วย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยไอเด็กใหม่
อ๋อหรือว่าจริงๆไม่มีลูกอมแค่อมไม้ไว้เฉย
มึงรู้ไหม ว่ากูเป็นใคร
นายชื่อกิตติน
เอาแล้วลูกอมไปไหนอมเสร็จแล้ว
ชื่อเล่นชื่อโก
ๆอืม feel เหมือนตอนเด็กๆไง
รู้ได้ไงวะ
ก็มันเขียนอยู่หน้าห้อง
แอบกินใช่ไหมคะ
อ๋อนี่ทันบนกับ
ไม่รู้อะ แต่ที่นี่
นักเรียนดีเด่นปะคนละฝั่ง
ต้องมีแค่โกเดียว
ไอ้ยะ
ประกาศกราวประกาศกราว
เธอมันจะได้ยังก็ขอชื่อโกอ่ะ
เอางี้ กูอนุญาตให้มึงเข้าแก๊งกูได้แต่มีข้อแลกเปลี่ยน
ดราก้อนบอล
อีกนิดนึงปลาโดนหัวแล้วนะเมื่อกี้
อย่างหนึ่ง มึงต้องเอาส้มมาให้กูกินทุกวันฮะ
ว่าเธอจะชอบอะไรส้มขนาดนั้นแล้ว
ต่อไปนี้จะมีแค่ โกหนึ่งและโกสอง
แต่มึงเด็กสุดในห้องแล้วนะ
เออ
มึงต้องเป็นโกสองเปล่าวะ
แต่เขามาก่อนไง
เขามาก่อนไง
อืม
แล้วอยู่ในห้องกินส้มได้ใช่ไหม
โอ้โห
แอบกินส้มได้ใช่ไหม
อาจจะเป็นวิชาเรียนแบบเรียน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอง
โฮมรูมโฮมรูมตอนเช้าไม่เป็นไร
เอา ไปดิ ไปไหน
เฮ้ยนี่น่ารัก
โรงเรียนไง
จริง
ก็คือขาช่วยไถ
คือขายยาวมาก
ไอ้โกหนึ่งโกสองมีเรื่อง
ฮะ ไปไหนมาไหนทำไมไม่บอกกันเลย
โอ้ย
นั่งก็นั่งข้างกันบ้านก็บ้านติดกัน อันนี้มึงเจ็บไหมเนี่ย
นิดหน่อยอะ
หูแดงหรือเปล่า อ๋อโดนอ๋อ
วันก่อนยัง
ย้ายไปทันบน
โดนบทไปหมด
ชื่อนักเรียนดีเด่นอยู่เลยนะ กูเบื่อแล้วหรือกูว่าเราดูหนังโป๊กันดีไหม
เออ
อีแม่มึงสิ
เออพวกมึงปิดเทอมเราไปเที่ยวทะเลกันดีไหมวะ
อุ้ย น้องแอลมอนหล่อจังเลยค่ะ
จะพูดไปแล้วตั้งแต่เปิดเรื่องเมื่อกี้
โกสองหล่อจังเลยค่ะโกหนึ่งก็น่ารัก
พอจบม หก แล้วไปทำอะไรต่ออะ
ไม่รู้ดิ กูยังไม่เคยมีภาพในหัวเลย แล้วมึงอ่ะ
คงเรียนหมออยู่มั้ง
โอ้แสดงว่าเรียน
อ
งั้น
เก่งปะ
ื
กูจะไปเรียนที่เดียวกับมึง
มเออใช่
อืม
ไม่กลัวเหรอ
โกสองเขาเรียนเก
เรียนหมอต้องเจออาจารย์ใหญ่นะ
่ง
งั้นมีให้กูไปเรียนเป็นคนไข้ไหมอะ
เป็นดูอ่
อย่างน้อยจะได้อยู่กับ
คน
ะ
มึง
ไข้น่าจะไม่ต้องเรียนนะเป็นได้เลย
ถูกต้องค่ะน้องเป็นได้เลยตอนนี้ค่ะ
ติงตองว่ะ
ถ้าเราจบม หก แล้ว
โคตรแบบ
เราจะเจอกันอยู่ปะวะ
สมัยเด็กมากนอนเบียดกันบนเตียง
อึดอัดอยู่นะ <laughs> เพราะว่าแบบเด็กผู้ชายหมดเลยไง
นี่ฉากที่เขาคนเดียว อันนี้ก็คือนั่งจริงจัง
น่ารัก
อุ้ยนี่น่ารัก position เขามาเลยเนอะ
ถามว่าใช่ไหม
จริงนี่ว่าแบบ vibe โทนแบบ
ใช่อะไร
mood and tone สีอะไรอย่างเงี้ย
เราจะได้เจอกันอีกใช่ไหม
ไม่ชอบประโยคอะไรแบบนี้เลย ดูเศร้า
จริง
จะบอกว่ารักให้เธอได้รู้ให้คุ้มค่าการรอคอย
มีหินแบบ โอ้ยแต่แล้วน่ารักมากเลยอะแบบ
จบแล้ว
คือต้องบอกว่าตอนที่เห็นเรื่องอันเนี้ยก็คือแบบชอบมากเพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าแบบ mood and tone เนาะ vibe สีฟอนต์ข้อความอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ
อืม
มันดูมันน่ารักสมวัยจริงๆนะ
แล้วส้มเขียวมันตัดกันไงสีส้มของส้มกับเขียวของหญ้ามันแบบมันตัดกันทุกส่วน
ใช่ จริงแบบน่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่าน้องๆทั้งสองคนทั้งแอลม่อนแล้วก็โปรเกรสก็เหมาะกับเหมาะกับการเป็นโกหนึ่งโกสองจริงๆนะ
เลย บทนี้ ใช่เหมาะกับบทนี้มากจริง
จริงแบบโอ๊ยแล้วก็แบบทุกอย่างอะองค์ประกอบหลายๆอย่างมันแบบเออทำให้แบบดูดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเรื่องนี้ก็น่าติดตามแอบไปเห็นคอมเมนต์ใน ทวิตเตอร์ใน X มาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ๊ะแบบเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะจริงๆต้องบอกว่าเหมือนมันเป็นนิยายวายที่เป็นแบบ coming of age เนาะ
ๆใช่ใช่
แบบเออค่อยๆเรียนรู้ถึงแบบความสัมพันธ์ของตัวละครแล้วก็เรียนรู้ในการยอมรับตัวเองว่าแบบตัวเองคิดยังไง
ใช่แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน วันนี้เราก็จบกันไปแบบกับความที่เดี๋ยวจะไปวนดู teaser ใหม่
ถูกต้องจ้ะคือแบบมันแบบมันมีหลายความรู้สึกมากคือแบบอุ้ยนักแสดงก็ดี mood and tone ก็ดีน้องก็หล่อโอ้ตายแล้วจริงชอบทั้งสองเรื่องเลย
ใช่ ภาพก็ดีนะ ใช่ เพราะงั้นก็เลยเดี๋ยวจบจากนี้ไปเราจะไปดูอีกรอบ
ถูกต้องค่ะแต่ตั้ง playlist ต้องดูก่อนนอนทุกคืนนะคะ
<laughs> ปั่นยอดวิว
<laughs> ปั่นยอดปั่นยอดช่วยกันปั่นยอดวิวนะคะ
ค่ะวันนี้ก็ฝากอย่างที่ฝากไว้ทั้งหมดทั้งมวลเนาะก็ขอฝากทั้งซีรีส์ทั้งสองเรื่องแล้วก็น้องนักแสดงแล้วก็ฝากเอวไวไว้ด้วยเนาะ
ถูกต้อง แล้วก็สำหรับคลิปเอ่อ pilot นะคะ Official Pilot นะคะ ต้องขอขอบคุณทาง GMMTV ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe YouTube ของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ
เออถูกต้อง
เผื่อแบบน้องแฟนคลับแบบแอลม่อนโปเกลูกมีก็อะไรอย่างเงี้ยมาขายลู่กๆได้นะเผื่อแบบหลายคนโดนตกจาก
เอ้ย ใช
teaser มาจะได้แบบรู้จักน้องนักแสดงอะไรอย่างงี้
ถูกต้องเผื่อเผื่อพี่วายโดนตก <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า
จ้าวันนี้ก็
บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า
บาย สวัสดีครับ